สวัสดีครับ ผมนายปิยเกียรติ ศรีศาลา รหัสนักศึกษา 5401001621091 ครับ วันนี้ผมจะมาแสดงการตรวจสอบชิ้นงานทับซ้อนแบบเคลื่อนไหวนะครับ หรือ Dynamic Interference Detection นะครับ ซึ่งการตรวจสอบนี้นะครับ จะช่วยให้ เราสามารถรู้ได้ว่าเวลา ชิ้นงานหรือกลไกเราเคลื่อนไหวนะครับ มีจุดไหนที่ มันทับซ้อน กันบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ตรวจสอบแบบนี้นะครับ เวลา เรานำไปสร้างชิ้นงานขึ้นมาจริง ๆ มันอาจจะทำให้ชิ้นงานเกิดความเสียหายได้นะครับ โดยวันนี้เราจะวิเคราะห์ ตรวจสอบชิ้นงานจักรยานของเรานะครับ ก็ Open ไฟล์ขึ้นมานะครับ เราจะ วิเคราะห์ไฟล์จักรยานนะครับ Open ขึ้นมาครับ อันนี้ผมทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์ไปทีหลังนะครับ เป็นส่วนประกอบช่วงล้อหน้า โอเคครับ ก็หลังจากที่โหลด ไฟล์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ในที่นี้เราจะทำการวิเคราะห์ใน ส่วนประกอบช่วงล้อหลังนะครับ เพราะว่าจะมี ส่วนที่เป็นเฟืองอะไรอย่างนี้นะครับ เราดูว่ามันเกิดการทับซ้อนหรือเปล่า ในส่วนข้างหน้านี้เราไม่ทำการวิเคราะห์นะครับ เราก็จะทำการ hide component นะครับ ก็เลือกส่วนที่เป็น ส่วนล้อหน้าจักรยานนะครับ ก็คือนี้นะครับ ก็คือส่วนนี้ คลิกขวานะครับ เลือก hide component ครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง move component นะครับ โดยจะอยู่บน assembly นะครับ นี่ครับ move component ครับ แล้วเราก็จะตั้งค่านะครับ เป็น ปรับตรง option เป็น collision detection นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น all component นะครับ แล้วก็ ติ๊กถูก ที่ stop at collision นะครับ โอเค แล้วก็กดโอเคครับ จากนั้นนะครับเราก็ลองทำการหมุนชิ้นงานดูนะครับ ลองหมุนในส่วนนี้ดู แต่พอดีเครื่องมันช้ามากนะครับ อาจจะดูกระตุกกระตุกหน่อย นี่นะครับ ค่อยๆหมุนไป แบบนี้นะครับ เราลองมาสังเกตดูนะครับว่า เวลาเราหมุนชิ้นงานเรา มีจุดไหนที่เกิดการทับซ้อนหรือเปล่า ซึ่งถ้ามีจุดไหนเกิดการทับซ้อนนะครับ ชิ้นงานตรงที่ส่วนที่มันซ้อนกันนะครับ จะ ขึ้นเป็น พื้นที่สีเขียวๆนะครับ ลองดู ไม่มี พอหมุนหลายชิ้นแล้วเครื่องกระตุกมากเลยครับ โอเค ก็เท่าที่ดูนะครับ ก็ ไม่มีส่วนไหนเกิดการทับซ้อนกันนะครับ ซึ่ง ถ้ามีส่วนไหนเกิดการทับซ้อนกันนะครับ ขณะที่เราทำการหมุนหรือทำการเคลื่อนที่ชิ้นงานนั้นๆนะครับ เราก็ต้องทำการแก้แบบก่อนนะครับ เพื่อเวลา เราผลิตชิ้นงานขึ้นมาจริงๆ จะได้ไม่เกิดปัญหาในภายหลังนะครับผม ก็ เสร็จสิ้นสำหรับวิดีโอการแสดงการ ตรวจสอบชิ้นงานครับแบบ Dynamic นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ